อบอุ่นแห้งอบอุ่นแห้งลูก ครอบครัวสาวน้อยอบอุ่น
น้องโซเฟียนี่นี่ต้นกล้าปะเนี่ย
สาวแม่กัด
เออโอ้อันนี้ก็
ก็กรุงเทพ
พ่อเห็น มาไล่มาไล่กำลังใจ
เทพโอ้ยเอาอะ
ลงไปกรุงเทพมาหัน โอ้เริ่มมีกำลังใจมาไล่พ่อพ่อแม่แม่
ขอบคุณลูกขอบคุณพ่อแม่ พอได้ค่าเทอมกลับไปเป็นเสียค่าเทอม
หลังๆมามาหันพ่อเห็นนี่ดิโอ้เพิ่นหมานมาไล่อยู่ดิพ่อได้ค่าน้ำมันค่าน้ำมันอยู่ดิ
เออเดี๋ยวไปเข่าหม้อนึง
น้องโซเฟียคนบ่ค่อยเห็นลงคลิปอย่างว่ามันมันเป็นเพลงที่เพิ่นร้องเพลงเพิ่นร้องมันติดลิขสิทธิ์แม่นว่าอ่างเปา
แม่นครับ
เออติดลิขสิทธิ์ทางยูทูบ
ก็ถึงบอกว่าว่าอยากให้น้องเวลาเวลา test เสียงไหมอ่ะทั้งสองคนเลยไม่
อ่า อ่า
พยายามได้เลี่ยงเป็นเป็นเพลงลิขสิทธิ์
เป็นเพลงที่อ่าเพลงเรียงลิขสิทธิ์เพราะว่า
อยากให้
ยูทูบ
ใช่ถ่ายไม่ได้
เลยบ่ได้เอาไปลงหลายบ่เนี่ย
ใช่
เอาลงไปแล้วมันก็ติดลิขสิทธิ์โดนเพลงลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์เขาก็ไม่อยากถ่าย
ตอนนี้เราเช็ค sound ตอนนี้เราเช็ค
เออเลยบ่อยาก
sound
อีหล่าไปเพลงในติดกันหลายยังไงสั่นอ่ะที่แบบว่าติด
แม่นเพลงร้องเพลงที่บ่
แมนครับ
ที่บ่ติดลิขสิทธิ์น่ะ เออทาง ยูทูบ นะครับลิขสิทธิ์ทาง ยูทูบ
เพลงที่พวกหนู test ทุกวันนี้มันลิขสิทธิ์หมดแล้วแล้วยูทูบเบอร์ก็ถ่ายไม่ได้หนู
พอมีใครแต่งหน้าให้จังเลยน่ารักจัง
แม่
โอ
แม่พวงแต่งหน้าซูมือนั่นฝรั่งหน่อย
้
เขาสวย
นี่จะเป็น
ครับ
ฝรั่งหน่อย
ไงแล้ว
อันนี้ก็ติดแล้วเนาะนี่
หัดร้องหัดรำด้วยลูกก่อน
ใช่แม่
อ่า
ไหนเออหัดร้องหัดรำหมอลำหมอลำเพื่อนอะไรต้องหัดด้วยลูก
ติดแต่ว่ามันเป็นองค์กรเขา
มันสร้างรายได้บ่ได้เลย
ต้องให้ได้หลายๆก่อน
หลังบ้านเขาเชียร์อยู่เด้
ฮะ
เวลามาบ่อยแล้วมันจำเจ
ติดอยู่แต่ว่าเขาเชียร์อยู่
เออ
แม่นบ่
นั่นแล้วตอนนี้น้องโซเฟียก็ออกต่อที่ฮักแพงเนาะ
ติดเบิร์ดเพลงเขาติดเบิดเลย
ครับ
แม่น
ส่วนผลงานน้องฮักแพง สิเป็นแบบไหนครับพี่น้องครับเดี๋ยวพี่น้องจังรอลุ้น จังรอลุ้นนะครับ โคเวอร์สิปล่อยเมื่อใดพี่น้องกันจังรอลุ้นแต่ว่าน่าจะปล่อยเพลง พี่ พี่ปันปันก่อนผลงานเพลงคนเมาก็มีหัวใจโคเวอร์ ครับแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลง ของพี่สุดสายใยก็คือวันที่สิบสองครับปักหมุดไปเลย
สาวสัญญา
แมนแมนสาวสามีใจแตก นะครับเอาล่าพี่และน้องชายคลิปฝากพี่ฝากน้อง
ครับผม
พ่อแม่ทุกคนค่ะแล้วก็ขอบคุณพ่อโจแม่นุชแล้วก็ พ่อนุชแม่บีทุกคนที่ในวงสาวหน่อยค่ะที่อันนี้ก็หนูได้เดินตามฝัน พัฒนาเจ้าของทุกคนค่ะฝากเป็นกำลังใจให้
บ่ค่อยได้ยินปานใดดอกครับพ่อแม่พี่น้องครับ
มันดูดอยู่
งาน cover เร็วๆนี้ค่ะ
แม่น
ไม่เขามันดูดอยู่
มันโดดเรียนบ่
สายใยค่ะฝากด้วยค่ะ
โซเฟีย อ่าช่วงสุดท้ายฝากแฟนๆพ่อพ่อแม่ลูก
อ่า
ฝากติดตามผลงานของโซเฟียด้วยค่ะ โซเฟียยอดแพงลำเพลิน Official ละค่ะ ฝากเป็นกำลังใจน้องโซเฟีย ค่ะแล้วก็รักเราต้องพูดหน่อยๆนะคะเกิดเด้อ
ไอ้เพลงอันหลังบ้านเขาแหมที่ว่ามันขึ้นแบงรายได้เนี่ยตั้งแต่อ่ะ ที่ว่ามันขึ้นแบงรายได้เนี่ย เลื่อนมาเพลงอุ้งอิงเพลงไอ้พวกเนี่ยเพลงไอ้แบง
แช่แช่ครับ
นั่นแหละ
อาจารย์อำนวยนะ
เพราะว่าพอทางลงกลุ่มยูทูบเบอร์เราแล้วมาตอบแหม มันขึ้นแล้วก็ต้องปิดเสียงเหมือนแล้วพอไปเฮ็ดเสียงลิขสิทธิ์
อืม มา เดี๋ยวไป เรื่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับผมน้องฮักแพงนะครับ อันนี้เป็นน้องฮักแพงนะครับผม นี่ เดี๋ยวสิ กลับไปเต้นก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมเดี๋ยวสิท้ายลงในเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ผมว่า ช่วงนี้ก็ ต้อง เซฟแหน่เล็กน้อยนะครับ ว่าลิขสิทธิ์คลิปนี้ยังสิได้บ่ได้นะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องครับ ทำนี้นะครับ